ผักเสี้ยน ผักเสี้ยนป่า ผักเสี้ยนไหนผักเสี้ยนป่าผักเสี้ยนผี บ้านจะเรียกผักเสี้ยนผี นี่ก็น่าจะกินได้นะเนี่ย เหมือนผักเสี้ยนเหมือนผักเสี้ยนเราเลย ผักเสี้ยน นี่ก็จะเป็นผักเสี้ยน แถวบ้านเรียก ผักเสี้ยนผี ต้นใหญ่ แก่แล้ว เหมือนผักเสี้ยนเลยเนี่ย นี่เหมือนผักเสี้ยนเลย ผักเสี้ยน ผักเสี้ยนผี นี่ก็จะมีเยอะนี่ต้นหนึ่ง ข้างๆทาง ขึ้นข้างๆทางแค่นี้แหละ นี่ก็ต้นหนึ่ง เดินผ่านมานู่นก็มี อันนี้หญ้าแมว หญ้าหนวดแมว กัญชาแมว หญ้าหนวดแมว แมวชอบ ไม่ได้เลี้ยงแมวด้วย ถอนไปให้แมว นี่ไล่ต้นนะผักเสี้ยนเนี่ย ข้างทางเดินผ่านมาแล้วก็ นี่อีก นี่อีกผักเสี้ยน ขี้เหล็กน่าเก็บ ไอ้ขี้เหล็กน่าเก็บนี่ กินไม่เป็นด้วยใบนี่อีกต้นหนึ่ง ยอดอ่อน ยอดอ่อนๆใบขี้เหล็ก ไม่มีใครเก็บก็อยากกินก็มาเก็บแกง แต่ก็มาเก็บแกงได้ โอ้ยเช้าๆลมพัดดีแท้ ลมโชยเข้าเบา ลมหนาว นี่ก็ต้นหนึ่ง นี่ฝัก เหมือนผักเสี้ยนเหมือนผักเสี้ยนเรา เหมือนผักเสี้ยนเราเลย นู่นต้นหนึ่ง มันก็ต้นหนึ่ง มีหลายต้นเหมือนกันมีแต่สิ่งนี้สิ่งมีแต่สิ่งนี้ สิ่งฝั่งบ้านไม่มี ที่ฝั่งนู้นไม่มีมีแต่สิ่งนี้ เดี๋ยวก็ออก หญ้าอันนี้หญ้านก ได้กระยอดกระถินมากำหนึ่ง ไม่ได้เอาถุงเอาอะไรไปใส่ เดี๋ยวมันก็เต็มมือ จุดขยะ ไปหักฟืน ต้มข้าวหมาดีกว่า เดินเปียกไปร้านค้านู้นเดินต่อ แล้วก็เดินต่อ ขี่รถไปร้านค้าขี่รถไปร้านค้าไม่รอบ้างเลย โอ้ย เก็บยอดกระถินไปเก็บให้ยอดกระถินไปเก็บแล้วไปแล้วรีบเดิน เดินมาถึงนี่แล้วเดี๋ยวมาถึงบ้านที่ฟันแล้ว ไม่มีคนอยู่เลยบ้านพี่วัน รถซาเล้งใครมา ซาเล้งใคร ไม่รู้จักยังมามองอีก ห้ามมอง อันนี้ต้องเดินให้ทางสระเลย งั้นไปไหนก็ไม่ได้ เดินอะไรก็เหนื่อย ออกเดินให้ถึงสระเลย ดูสิ ดูน้ำในสระว่าขึ้นยัง เดี๋ยวเราดูน้ำในสระว่าขึ้นยัง เปียก เปียกไปซื้อน้ำมันเครื่องมาแล้ว ก็หอบแล้ว อยู่พักก่อน นี่ถึงสระแล้ว อันนี้เราก็จะเดินถึงสระเลยนะ นี่มีเวลาออกมาเดินก็ดีนะเนี่ย มาก <laughs> มากจะไม่มีเวลาดูแต่คลิปเพื่อน โอ้ย ไม่ได้มีเวลาเดิน ไม่ได้มีเวลาออกมาเดินเช้าๆ สักครึ่งชั่วโมงก็ยังดี นี่น้ำในสระขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวไปดูมันต้นอะไรนะ มันแก้เบาหวานได้เนี่ย ความดันเบาหวาน ขึ้นเพียบเลย กำลังอ่อนเลย แก้ความดันเบาหวานได้ แล้วก็จะเดินลุยทุ่ง เดินลุยทุ่งไอ้นี่ ดงเตียนๆ นี่เป็นดงเลย จะเรียกต้นอะไรช่วยบอกหน่อย เนี่ยเป็นดงเลย เขาว่าแก้เบาหวานได้เนี่ย เบาหวานความดันได้ เป็นดงเลย อยู่ข้างหลัง หลังก็เป็นทางเข้า เป็นดงเลย อันนี้เราก็จะเดินมาถึงสระ น้ำขึ้นแล้ว น้ำขึ้นแล้ว ถ่ายลุงเปียก นี่ เปียก หาได้ว่าถ่ายอะไร ก็ถ่ายคนนะสิ ถ่ายน้ำเนี่ยทั้งดงเลย น่าจะไปยานู่นเลยเนี่ย ไอ้หญ้าเนี่ย ไม่รู้ว่าหญ้าอะไร แต่ไม่กล้ากินเลย นี่ น้ำเต็มสระเลย นี่น้ำ ใช้น้ำนี่ ใช้น้ำนี่ แต่บ้านเราใช้ที่อื่นด้วย มาบวก หลายบวก อันนี้ก็จะลงไปข้างล่าง ลงไปใช้หมู่ล่างนู้น จะเป็นข้างล่าง แล้วก็ข้างล่างหมู่บ้านก็อยู่ข้างล่างอีก ล่างนี้ก็จะเป็นหมู่บ้าน แล้วก็จะมาถ่ายสระน้ำมันเนี่ย วิวสระน้ำ เนี่ยต้นเยอะนะ ต้นอะไรไม่รู้ คลิปนี้ก็แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวโหลดไม่ได้ ไปละจ้า บ๊ายบาย